สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับจากช่อง Keybaht Channel และคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันครับว่าสาเหตุที่เราปิดไฟแล้วนะครับแล้วหลอดไฟของเราเนี่ยมันยังเรืองแสงอยู่นะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับผมได้เตรียมอุปกรณ์นะครับทั้งหลอด LED bulb ที่ราคาถูกราคาแพงนะครับแล้วก็ LED ดาวไลท์ด้วยนะครับมาทดสอบให้ทุกคนดูถึงสาเหตุของมันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากมันไม่มากก็น้อยนะครับก็เป็นวิธีการทดลองของผมเองนะครับผมถ้าเกิดทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับทุกคนครับทุกคนก็ก่อนจะไปเริ่มทดลองเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่สายกันนิดนึงก่อนนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับก็ ตัวเนี้ยนะครับผมจะใช้เป็นแรงจ่ายคือผมเสียบปลั๊กนั่นเองนะครับแล้วก็ไฟก็จะวิ่งเข้า terminal ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็สายลายสีน้ำตาลนะครับก็ผ่านสวิตช์นะครับผมสาย neutral นะครับผมก็ จะยิงเข้าหลอดโดยตรงนะครับ ก็สายไฟตรงนี้นะครับทุกคนผมใช้10เมตรเลยนะครับความยาว10เมตรนะครับเพราะว่า ตอนนานจริงๆเนี่ยผมก็ เห็นแล้วล่ะครับว่าตัวหลอดไฟกับเจ้าตัวสวิตช์เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ไกลกันนะครับก็เอาเป็นว่าผมใช้10เมตรเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะลดแสงนะครับในห้องลงหน่อยจะได้เห็น check lamp กันชัดๆนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจ่ายไฟให้ทุกคนดูก่อนนะครับไฟนะครับสีน้ำตาลตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ผมเช็คนะครับมีไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีไฟเป็นสาย neutral นะครับ ก็ วิ่งผ่านสายไฟมานะครับสายลายนะครับผมจิ้มไปตรงกลางนี้เลยนะครับนี่นะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับก็ ไฟมานะครับแล้วก็ตรงเกลียวเป็นสาย neutral นะครับก็ไม่มีไฟโอเคผมปิดสวิตช์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัวหลอด LED bulb กันก่อนเลยนะครับทุกคนก็ผมเตรียมมา2หลอดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลอดร้าน20 บาทเลยครับทุกคนผมแกะมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นราคาสูงหน่อยนะครับผมแกะแล้วเช่นกันเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูข้างในนะครับนี่ครับหลอดถูกนะครับแล้วก็หลอดแพงนะครับ ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัว ข้างในของหลอดถูกเนี่ยนะครับมันเห็นชัดเลยว่ามันไม่มีอะไรมากมายนะครับนี่ครับเห็นไหมไม่รู้ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวหลอดแพงนะครับข้างในเนี่ย มันมี LED driver อยู่ด้วยนะครับผมก็จะมีพวกหม้อแปลงอะไรวงจรต่างๆนะครับก็จะมีเยอะกว่านี้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันที่หลอดถูกก่อนเลยครับอันนี้ผมขอวางไว้ก่อนนะครับ หลอดถูกเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเราต่อถูกต้องนะครับก็คือว่า สายลายสายมีไฟผ่านสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมขอปิดสวิตช์ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมขอเช็คอีกครั้งนะครับนี่มีไฟนะครับผมเปิดสวิตช์ครับทุกคนไฟมันก็จะติดถูกไหมครับผมปิดสวิตช์นะครับทุกคน อาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผมขอลดแสงในห้องอีกระดับหนึ่งเพื่อจะให้ทุกคนเห็นชัดๆนะครับ นี่น่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับทุกคนผมก็เปิดสวิตช์อีกครั้งนะครับแล้วก็ปิดนะครับ สังเกตนะครับทุกคนมันจะเรืองแสงแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็หายไปนะครับไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมจะลองจับเจ้าตัวหลอด ที่เป็นแผง PCB ที่อยู่บนหลอด LED นะครับทุกคนนี่ครับจะจับแบบนี้ดูนะ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยประมาณนี้นะครับนี่คือต่อถูกต้องนะครับหลอดถูกนะครับ ก็ไม่มีอาการของเจ้าตัวที่เป็นอาการเรืองแสงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเพิ่มระดับแสงสว่างไปอีกหน่อยนึงนะครับแล้วเราต่อโดยที่สายลายเนี่ยยิงเข้าหลอดโดยตรงดูนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่หลอดราคาถูกอยู่นะครับทุกคน ก็วิธีการสลับสายของผมนะครับผมจะสลับที่แหล่งจ่ายตรงนี้เลยนะครับก็คือหมุนปลั๊กนั่นเองนะครับทุกคนผมก็จะปิดไฟก่อนนะครับแล้วนะครับผมก็จะดึงปลั๊กออกแบบนี้ครับ แล้วผมก็หมุนนะครับทุกคนนี่ครับ แล้วผมก็เสียบลงไปนะครับ สายสีฟ้าตรงนี้ต้องมีไฟนะครับแล้วมันจะวิ่งเข้าหลอดโดยตรงนะครับผมก็จ่ายไฟเลยครับทุกคน แล้วผมก็เช็คดูนะครับ ว่ามันมีไฟจริงไหมนะครับ นี่ครับ สีฟ้านะครับทุกคนมีไฟแล้วนะครับสาย นี่นะครับ สายสีน้ำตาลก็จะไม่มีไฟตอนนี้ก็สลับกันละลายกับนิวตันนะครับตอนนี้สายมีไฟวิ่งเข้าหลอดเลยนะครับ แล้วนะครับมันจะเกิดอาการเรืองแสงไหมนะครับเดี๋ยวผมขอลดแสงอีกครั้งนะครับทุกคนจะได้เห็นชัดๆผมว่าจริงๆก็เห็นเลยนะครับไม่ต้องเปิดสวิตช์ก็ได้นะนี่นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ดูนะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอะไรอย่างนะครับถ้าผมเอามือออกนะครับ ถ้าผมเอามือออกนะผมเอามือออกหมดเลยนะ เห็นอะไรไหมครับทุกคน แล้วผมเอามือกลับเข้าไปใหม่ นี่ครับ คือผมลองปิดไฟมืดแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันก็อาการนี้เหมือนกันนะ ก็คือแค่ผมเอามือไปใกล้ๆเนี่ยหลอดก็จะเรืองแสงแล้วนะครับตอนนี้อาจจะมองไม่ชัดหน่อยนะครับทุกคนอันนี้ผมไม่ได้สัมผัสนะอันนี้ผมไม่ได้สัมผัสตัวหลอดนะ นี่แค่เอามือเข้าออกเข้าออกเฉยๆนะ เดี๋ยวลองด้านบนดูบ้างนะครับทุกคน ดูนะ เนี่ย แล้วถ้าผมจับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับถ้าจับเนี่ยมันจะยิ่งสว่างกว่าเดิมเลยครับทุกคน นะครับแสดงว่าผมคิดว่านะครับตัวเนี้ยถ้าเกิดเราสลับแล้ว สายลายเนี่ยมีไฟเนี่ยมันวิ่งเข้าหลอดเลยแสดงว่ามันจะมีไฟเข้าตัวหลอด LED อยู่ด้วยนะครับซึ่งมันจะทำให้เจ้าตัวหลอด LED เนี่ยสว่างเรืองแสงนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงในห้องอีกครั้งนะครับ โอเคเจ้าตัวหลอดถูกก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็คือถ้าเกิดเราต่อถูกต้องเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ถ้าเกิดเราต่อผิดนะครับทุกคนก็คือเราเอา neutral เนี่ยไปผ่านสวิตช์แทนแล้วสายลายยิงเข้าหลอดโดยตรงเนี่ย มันจะมีอาการเรืองแสงนั่นเองนะครับในตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว หลอดที่มีราคาสูงกว่าหน่อยกันครับ เริ่มกันที่อันนี้เมื่อกี้ต่อแบบผิดอยู่นะเดี๋ยวเราเอาต่อผิดก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับ เรียบร้อย ครับทุกคน ผมเช็คให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับตรงสายสีฟ้าเนี่ย มีไฟนะครับ ตอนนี้ต่อแบบผิดอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลดแสงให้ทุกคนดูอีกครั้งว่าเจ้าตัวหลอดที่มีราคาสูงกว่าหน่อยเนี่ยมันเรืองแสงไหมนะครับนี่ครับทุกคนก็ ต่อผิดนะครับต่อแบบผิดอยู่ก็ยังไม่ค่อยมีอาการเรืองแสงใช่ไหมครับ นี่ครับ อันนี้ผมเอามือไปป้องมันไว้เลยนะครับ เอามือไปใกล้แบบนี้ก็ไม่มีอาการเรืองแสงนะครับทุกคน โอเคนะครับแต่นะครับทุกคนดูนี่ก่อนครับถ้าผมเอานิ้วผมนะครับไปแตะตรงน็อตตรงนี้นะครับทุกคนน็อตตรงนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ครับ ปึ๊บ เห็นอะไรไหมครับนี่ครับแตะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับ โอเคนะครับ เจ้าตัวหลอด LED เนี่ยก็จะเรืองแสงทันทีนะครับแต่ด้วยที่มันเป็นหลอดที่ดูออกแบบมาให้มีฉนวนล้อมรอบแล้วนะครับโอกาสที่เราจะมาสัมผัสโดนนะครับไฟที่มันรั่วอยู่บนแผงที่มีหลอด LED อยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสน้อยมากเลยนะครับ ก็ทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่เรืองแสงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อแบบถูกกันดูนะครับแล้วผมจะจับน็อตแบบนี้ดูอีกครั้งนะครับ ว่ามันยังกระพริบแบบนี้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงอีกครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวสลับให้ทุกคนดู ครับโอเคผมจะสลับเหมือนเดิมครับทุกคนตรงนี้นะครับตรงปลั๊กไฟปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ดึงมันออกนะครับแล้วก็หมุน นะครับกลับด้าน นี่นะครับ แล้วก็เปิดอีกครั้งนะครับ เช็คดูนะครับตอนนี้สายสีน้ำตาลต้องเป็นสายลายถูกต้องแล้วนะครับนี่ครับ สายสีฟ้าต้องเป็นสายนิวทรัลนะครับโอเค ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลดแสงในห้องเพื่อให้ทุกคนเห็นชัดอีกครั้งครับทุกคนลองเปิดไฟดูก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็ลองปิดไฟครับ ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ เรามาลองแตะน็อตตรงนี้กันดูครับทุกคนว่ามันจะมีอาการเดิมไหมครับ นี่ครับทุกคน ผมแตะน็อตนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดเราต่อถูกต้องเนี่ย โอกาสที่มันจะเรืองแสงเนี่ยมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ สำหรับหลอดบัลบ์นะครับผมขอสรุปในเรื่องของเจ้าตัวหลอดบัลบ์ที่มีการเรืองแสงก่อนเลยนะครับถ้าหลอดถูกนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดเราต่อไม่ถูกต้องนะครับอาการเรืองแสงมีแน่นอนนะครับส่วนหลอดที่มีราคาแพงหน่อยนะครับก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าไฟเราไม่รั่วนะครับเหมือน ตอนกรณีที่ผมเอานิ้วแตะเนี่ยถ้าเกิดต่อผิดเนี่ยไฟมันก็จะเรืองแสงเหมือนกันครับนี่คือข้อแตกต่างกันระหว่าง2ตัวนี้แต่ประเด็นหลักๆคือการต่อสายไฟครับทุกคนถ้าเป็นหลอด LED บัลบ์ที่ผมทดสอบหลอดอื่นผมไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ผมซื้อมา2หลอดนี้มันเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็ไม่มีอาการถ้าเกิดเราต่อถูกครับแต่ถ้าต่อผิดเนี่ยก็ต้องไปดูว่าหลอดเราเนี่ย ซื้อมาราคาประมาณไหนได้คุณภาพหรือเปล่านะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวหลอด LED ดาวไลท์กันนะครับซึ่งผมมีอะไรให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของตัวฝ้าที่เราฝังฝ้าเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับเจ้าตัวหลอด LED ดาวไลท์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ต่อหลอดดาวไลท์เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เป็นวิธีต่อที่ถูกต้องด้วยนะครับก็คือสายลายผ่านสวิตช์นะครับตรงนี้เป็น LED driver นะครับทุกคนตรงนี้ก็แค่จำสายธรรมดานะครับเดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ทุกคนดูก่อนนะครับ อันนี้ผมขอตั้งไว้ก่อนเลยครับอันนี้ผมเปิดสวิตช์แต่ผมยังไม่เปิดแรงจ่ายนะครับทุกคนนี่นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับต่อนะครับตรงนี้สายสีน้ำตาลเป็นสายลายเนาะนะครับ ตรงนี้ก็สีน้ำตาลเข้าสีน้ำตาลนะครับสีฟ้าเข้าสีฟ้าถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมยกให้ดู นี่ครับ โอเคนะครับถูกต้องเรียบร้อย มาเช็คกันดูนะครับผมเปิดแล้วก็ปิดนะครับ ถ้าเราสัมผัสหลอดนะครับก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอลดแสงให้ทุกคนดูเลยก่อนเลยแล้วกันนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอาการเรืองแสงใดๆนะครับอันนี้คือต่อถูกต้องเปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์นะครับ โอเคผมจับตรงสปริงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน ถูกต้องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ผมจะลองสลับสายเหมือนเดิมเลยครับทุกคน ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวผมเปิดแสงเหมือนเดิมก่อนนะครับแล้วก็ มาดูว่า มันจะมีอาการแบบไหนนะครับผมก็ขอปิดสวิตช์นะครับทุกคน แล้วก็ผมจะหมุนปลั๊กกลับนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้สายสีฟ้าต้องเป็นสายลายนะครับ นี่ครับทุกคนสายสีน้ำตาลสายนิวตันสลับกันเรียบร้อยนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์นะครับทุกคนติดเหมือนกันนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเรืองแสงไหมนะครับ โอเคผมปิดสวิตช์ครับ เรืองแสงไหมครับทุกคน มองเห็นไหมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเรืองแสงอยู่เรืองๆนะครับแล้วผมก็เอานิ้วไปแตะตรงสปริงมันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมแตะตรงไหนนะเห็นไหมครับมันจะกระพริบอยู่เลยนะครับทุกคน อันนี้คือต่อแบบผิดนะครับ น่าจะเห็นนะผมว่า ครับอันนี้ผมแตะปล่อยแตะปล่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมแตะตรงไหนนะครับ ผมลองเอา check lamp เช็คดูไม่แน่ใจว่าเห็นไหมว่า check lamp ครับนี่ครับทุกคน ผมแตะตรงสปริงตรงนี้นะครับตะกี้ครับเห็นไหมว่า ตรงโครงอ่ะมันมีไฟรั่วออกมานะครับ นี่คือต่อแบบผิดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆว่าผมแตะตรงไหนนะ เมื่อกี้นะครับผมแตะเจ้าตัวสปริงตรงนี้มันนะครับ ผมไม่แน่ใจถ้าเช็คในแสงสว่างแบบนี้มันจะเห็นไหมนะครับ นี่ครับ คุณเห็นนะ นี่ครับมันมีไฟมาแต่น่าจะเป็นไฟ DC เพราะผมไม่ค่อยรู้สึกผมไม่มีมัลติมิเตอร์ที่เป็นวัดไฟ DC ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้วัดว่ามันออกมาเท่าไหร่ครับ นี่คือต่อแบบผิดนะครับทุกคน ครับผมปิดสวิตช์อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้สาย neutral เนี่ยมีไฟนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้คือสาเหตุที่ของมันที่มันเรืองแสงนั่นเองนะครับ คือด้วยคุณสมบัติของเจ้าตัวหลอดนี้ด้วยนะครับมันเป็นเจ้าอลูมิเนียมนะครับกรอบตรงนี้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับมันก็อาจจะมีไฟรั่วที่เป็นน่าจะเป็นฝั่ง DC นะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมจะถอดเจ้าตัว driver ตัวนี้ออกครับทุกคน ตรงนี้นะถอด driver ออกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ผมจะลองเอา check lamp ให้ทุกคนดูนะตอนนี้ผมปิดสวิตช์อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเอา check lamp เนี่ยไปแตะให้ทุกคนดูนะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันมีไฟมานะครับ นี่ครับ แล้วถ้าทุกคนไม่มั่นใจเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ด้วยนะครับแล้วไปเช็คอีกทีนะครับ นี่นะครับ ไฟมันก็มาครับทุกคน ครับ ปิดสวิตช์นะครับ ไฟมันก็มาครับทุกคน เห็นไหมครับนี่คือการต่อแบบผิดนะครับก็คือเอา neutral เนี่ย มาผ่านสวิตช์นะครับแล้วลายดันไปเข้าหลอดเลยนะครับก็เป็นสาเหตุของหลอดเรืองแสงนั่นเองนะครับ สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันก็เคสเดียวกันผมมันน่าจะมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับก็ผมไม่ลองแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าหน้าคลิปน่าจะยาวแล้วนะครับตัวเนี้ยกรอบมันเป็นพลาสติกครับทุกคนมันก็เลยโอกาสที่ไฟมันจะรั่วเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วไอ้ตัวหนีบตรงเนี้ยของมันเนี่ยมันยึดติดกับพลาสติกด้วยนะครับก็ทำให้มันไม่มีไฟรั่วลงฝ้านั่นเองนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเรืองแสงนะครับก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของแต่ละแบรนด์แต่ละหลอดด้วยนะครับก็แล้วแต่ทุกคนเลือกนะครับกลายเป็นว่า เคสที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยถ้าเกิดต่อผิดเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีเดี๋ยวผมจะลองเจ้าตัวฝ้ายิปซัมว่ามันนำไฟฟ้ายังไงให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดแหล่งจ่ายก่อนนะครับแล้วก็ ผมขอถอด driver ออกนะครับ ครับแล้วผมก็จะเอาแผงนี้มาใส่กลับเหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ neutral เข้า neutral นะครับ ลายก็เข้าลายนะครับ สีฟ้าชนสีฟ้าสีน้ำตาลชนสีน้ำตาลนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับแล้วผมก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวหลอดตัวแผงตัวนี้แหละนะครับมาทดลองให้ทุกคนดู ว่า ฝ้ายิปซัมของเราเนี่ยนะครับ มันนำไฟฟ้าได้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เราต่อแบบผิดอยู่หรือถูกอยู่จำไม่ได้นะครับ ตอนนี้สีฟ้านะครับเป็นสายลายอยู่นะครับก็คือต่อแบบผิดนั่นเองนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจถ้าเกิดแสงสว่างขนาดนี้มันจะเห็นไหมว่ากระพริบอยู่ ครับไม่เห็นโอเคเดี๋ยวผมลดแสงลงนะครับทุกคน โอเคคราวนี้น่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมลองเอานิ้วแตะเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน เห็นชัดเลยนะครับ ว่า มันอาจจะเรืองแสงได้นะครับแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมเอาฝ้าตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นฝ้าเลยนะครับ ไปแปะตรงน็อตเหมือนกันครับทุกคน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับเห็นอะไรไหมครับทุกคน นี่ครับ นี่นะ ก็นั่นบ่งบอกนะครับว่าฝ้าเรานะครับนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับแล้วผมต้องการสื่ออะไรนะครับทุกคน สิ่งที่ผมต้องการสื่อนะครับก็คือเจ้าตัวหลอด LED ที่เป็นหลอดดาวไลท์นะครับผม มันจะต้องเอาตัวเนี้ยนะครับมันจะต้องเอาสปริงตัวเนี้ยไปหนีบอยู่กับฝ้านะครับทุกคนฝ้ามันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วไอ้เจ้าตัวที่เป็นเคสอลูมิเนียมแล้วก็เป็นเหล็กต่างๆเนี่ยมันทำให้ไฟมันรั่วลงฝ้านั่นเองนะครับทุกคนทำให้หลอด LED มันเรืองแสงถ้าเกิดเราต่อสายผิดนั่นเองนะครับถ้าต่อสายถูกก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ลองกันแล้วถ้าต่อถูกเนี่ยผมเอานิ้วจับน็อตยังไม่ติดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะ เข้าใจนะครับค่อนข้างอธิบายยากพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังดีกว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราทดลองกันไปแล้วนะครับเรามาสรุปประเด็นกันนะครับสำหรับการที่เราปิดไฟแล้วหลอดไฟของเรายังเรืองแสงอยู่นะครับประเด็นหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการสลับสายกันนะครับโดยเอาสายลายเนี่ยไปเข้าหลอดโดยตรงนะครับโดยไม่ผ่านสวิตช์ก่อนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประเด็นหลักๆเลยที่ทำให้หลอดเราเรืองแสงนั่นเองนะครับประเด็นที่2ครับทุกคนก็คือเรื่องของประสิทธิภาพของหลอดนะครับผมถ้าหลอดราคาถูกหน่อยเนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีผลทำให้หลอดไฟ LED เมื่อเราปิดไฟแล้วเรืองแสงในกรณีที่ต่อผิดนะครับทุกคนแต่ถ้า หลอดไฟนั้นถูกดีไซน์มาแล้วนะครับก็เมื่อเราต่อผิดจริงแต่อาจจะไม่เรืองแสงก็ได้นะครับทุกคนก็ ตัวยี่ห้อหลอดแล้วก็ประสิทธิภาพของหลอดนี้ก็จะมีผลด้วยกันนะครับที่ผมสรุปได้ก็มีประเด็น2ประเด็นนี้ที่ทำให้หลอด LED เรืองแสงนะครับ แล้วนะครับถ้าเราต่อผิดเนี่ยสายลายมันวิ่งเข้าไปหาเจ้าตัว หลอด LED ใช่ไหมครับ วงจร LED เนี่ยมันก็จะมีไฟไปเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการรั่วลงนะครับกระแสไฟนะครับทำให้กระแสไฟที่อยู่บนแผง LED ครับทุกคนมันไหลลงดินได้มันครบวงจรนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟ LED นั้นนะครับเรืองแสงขึ้นมานั่นเองที่เราจะเห็นชัดได้สุดเลยนะครับก็จะมีโคมไฟของตัวโคมไฟซาลาเปานะครับเพราะว่าด้านหลังของมันนะครับมันเป็นเหล็กนะครับแล้วก็สกรูของเราเนี่ยไปยึดติดกับฝ้านะครับเหมือนเคสที่ผมทดลองนะครับเอาเจ้าตัว LED ดาวไลท์ด้วยนะครับ ที่มันจะหนีบอยู่กับฝ้านะครับแล้วเราก็รู้ว่าฝ้าเนี่ยมันนำไฟฟ้าได้นะครับเมื่อไฟมันไปเลี้ยงตรงแผงที่เราวางเม็ด LED ใช่ไหมครับทุกคนแล้วฝ้านะครับทุกคนที่เราหนีบอยู่กับตัวโครงนะครับมันนะครับทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านจากฝ้านะครับลงมาตรงโครงของฝ้าแล้วก็ไหลลงไปในดินนะครับทำให้มันครบวงจรแล้วหลอดไฟก็ยังเรืองแสงอยู่นั่นเองนะครับก็ทำให้ผมทราบด้วยเหมือนกันครับว่าอันนี้ผมเพิ่งทราบจริงๆนะว่าฝ้าของเรานำไฟฟ้าได้ด้วยนะครับทุกคนก็จากที่ทดลองเอาไปจิ้มตรงนี้ให้ทุกคนดูนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน2ประเด็นหลักๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีประเด็นอื่นๆนะครับที่อาจจะเพิ่มเติมเสริมต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกเพื่อนๆสมาชิกได้ทุกคนเลยนะครับใต้คอมเมนต์ด้านล่างหรือใครมีอะไรแนะนำนะครับแล้วก็มีคำถามนะครับผมจะไล่ตอบนะครับทุกคนก็หวังว่าจะตอบครบทุกคนแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับใครทักมาในแชทก็เช่นกันนะครับทุกคนผมตอบทุกคนแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมไปดู ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าของผมเองนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ